นะคะ นี่คือเลือด นะคะ น้ำแทนเลือดนะคะ แล้วข้าวสวยแทนอวัยวะ นะคะ ตับไตไส้พุงของเราข้างในนะคะ นี่คือข้าวสวยกับน้ำนะคะ แทนเลือด สมมุตินะคะ ตอนนี้เรายังไม่มีสารพิษสารเคมีนะคะ เลือดของเรายังใสขึ้น ยังใสอยู่นะคะ ยังสะอาดอยู่ แต่เมื่อเราโดนสารพิษเข้าไป เห็นไหมคะ สารพิษสารเคมีนะคะ เข้าไปทำลายเซลล์ ทำให้เซลล์ของเราเสื่อม เห็นไหมคะ เป็นสีดำ ทำไมคนเป็นโรคร้ายนะคะ โรคร้าย เห็นไหมคะ เมื่อเราโดนสารพิษสารเคมีจากอาหารที่เรากินเข้าไปนะคะ เซลล์ของเราจะเป็นสีดำ เซลล์ของเราก็เริ่มเสื่อมลงทีละนิด ทีละนิด เห็นไหมคะ จะเป็นสีดำ แต่เมื่อเราทานวิตามินซีทุกวัน เรามาดูกันนะคะ วิตามินซีล้างสารพิษได้จริงหรือไม่ สังเกตดูนะคะ เซลล์ของเราที่ เสื่อม ค่อยๆจะดีขึ้น เห็นไหมคะ เซลล์ที่เสื่อมค่อยๆดีขึ้น น้ำเริ่มใสขึ้น เลือดที่เป็นพิษ เลือดที่ไม่สะอาดค่อยๆดีขึ้นนะคะ วิตามินซีช่วยล้างสารพิษได้จริงๆนะคะ เห็นไหมคะ ชัดเจนไหมคะ เลือดสีดำกลายเป็นสีขาว แสดงว่าวิตามินซีขวดนี้ช่วยล้างสารพิษได้จริงๆ ป้องกันโรคหวัด ป้องกันโรคร้าย ผิวพรรณเต่งตึง วิตามินซีแค่ขวดเดียวไว้กับบ้าน รับประทานกันได้ทั้งครอบครัว ดีไหมคะ ขวดนี้ 80 เม็ด ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวรู้ทักกันมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ